ชีวิตของพระ กับ ป่าเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ยุคสมัยพุทธกาล จึงมีคำว่า พระป่า พระบ้าน มาจากศัพท์ว่าเสนาสนะป่า ตามหลักของพระธรรมวินัยก็คือ พระที่ใช้ชีวิตอยู่ ในป่า เพื่อบำเพ็ญกิจแห่งพรหมจรรย์ แต่ การอยู่ป่าของพระในยุคสมัยพุทธกาล กับยุคปัจจุบันนั้นคงจะไม่เหมือนกันต่างกันไป ตามความเหมาะสมและตาม ภูมิลำเนา ในวิถีชีวิตของ คนในยุคสมัยพุทธเจ้าก็คงจะเป็นคนอินเดียศรีลังกาเนปาล วิถีชีวิตของคนเชื้อชาตินั้นอยู่ในป่าตามแบบ วิถีชีวิตของพระสงฆ์ ก็คงจะ ไม่เหมือนนะวิถีชีวิตของคนไทยและวิถีชีวิตของพระป่าในเมืองไทยก็คงจะต่างจาก วิถีชีวิตของ พระป่าที่อยู่เสนาสนะป่าอยู่ในยุคสมัยพุทธกาลที่อยู่ในเขต นะเขตทวีปของ ทวีปชมพูทวีปนะในยุคนั้นก็คงจะต่างกัน ทีนี้เรามาพูดถึงวิถีชีวิตของพระไทย เป็นอาศัยอยู่ในป่าเสนาสนะป่า ก็คงจะเทียบเคียงใกล้เคียงกับพระธรรมวินัยที่ได้กล่าวไว้ว่า นั่นบ้านร้างนั่นถ้ำภูผา นั่นป่า นั่นนะบ้านร้างหรือสถานที่วิเวก หรือป่ารกชัฏ สถานที่วิเวกอันไม่มีบุคคลเข้าไปพลุกพล่านและ เดินทางผ่านไปมา ก็จงไปอาศัยสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนาและบำเพ็ญกิจแห่งการเจริญความเพียรทางจิตใจ เพื่อองค์ภาวนาแห่งสมถะและวิปัสสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองทางจิตใจ นะนี่พูดถึงว่านะพรหมจรรย์ นะพระภิกษุสงฆ์กับป่า ทีนี้มาพูดถึงวิสัยของบุคคลแต่ละคนนะก็ไม่เหมือนกัน จึงมีคำว่าพระวัดบ้านและพระวัดป่า และวิถีชีวิตการสัมพันธ์กับสังคมศรัทธาสาธุชนชาวบ้านก็ต่างกัน พระที่อยู่วัดบ้านก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีงามต่อพระต่อศรัทธาสาธุชนชาวบ้านอย่างถูกต้อง และเหมาะสม นั่นแหละวิถีชีวิตของพระป่าอยู่ป่าก็ต้องนะ ตัดทอนความฟุ่มเฟือยบางอย่างออกไปเพื่อฝึกจิตใจของตนให้เกิดความ แข็งแรงเข้มแข็ง นะอยู่กับธรรมชาติที่เรียกว่า ไม่มีนะออกไปเช่นวิถีชีวิตของพระป่าก็คือจะไม่มี นะ จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหมือนพระวัดบ้าน นะเหมือนพระวัดบ้าน พระวัดบ้านจะมีนะระบบไฟฟ้าจะมีระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าและจะมี นะเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นอาหารบิณฑบาต ก็จะสะดวกสบายขึ้นตรงที่ว่ามีศรัทธาสาธุชนคอยบำรุงและถวายความอุปถัมภ์ นะการเดินทางไปมาการอยู่ก็อาจจะพลุกพล่านและรับรู้ในเรื่องหลายๆเรื่องในชุมชนสังคม ของ มนุษย์ทั้งหลายและความผูกพันหลายๆเรื่องหลายอย่าง ก็อาจจะแตกต่างจากการอยู่ป่าไปอยู่ป่านั้นคือเน้นความวิเวกและเน้นการตัด ออกซึ่งความฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตแบบง่าย นะ แบบง่ายแล้วก็นะ มีความมักน้อยสันโดษจึงอยู่ได้และจิตใจต้องเข้มแข็ง ต้องฝืนกิเลส ฝืนตัณหาฝืนราคะอุปทานของตน ให้อยู่ในความมักน้อยสันโดษตัดความไม่จำเป็นทั้งหมดออกไปให้หมดเหลืออยู่เฉพาะอัฐบริขาร และสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้คือยารักษาโรคและสิ่งที่จะต้อง ดูแลบำรุงสุขภาพร่างกายให้อยู่ได้เช่นยาสมุนไพรก็ต้องรู้จัก และการหุงต้มก็ต้องอยู่ในขอบเขตพอประมาณเช่นต้มน้ำร้อน นะเพราะว่าการหุงก่อไฟ ในเจตนาอื่นในการผิงเพื่อความสุขความ ร่าเริงอันนี้ผิดนะก่อไฟเพื่อนะต้มน้ำร้อนต้มยาอย่างนี้ไม่ผิด นะคือเราต้องรู้จักว่าการก่อไฟอย่างไรผิดวินัยการก่อไฟอย่างไรไม่ผิดวินัยมีเหตุผลได้ชี้แจงไว้ในธรรมวินัยอยู่เหมือนกันผู้ที่ศึกษา ผู้ศึกษาปริยัติธรรมทางด้านวิชา พระวินัยบัญญัตินะก็คงจะพอจะเคยได้อ่านผ่านได้อ่านเห็นอยู่ว่าเรื่องก่อไฟ อย่างไรผิดกฎของพุทธบัญญัติ อย่างไรไม่ผิดกฎพุทธของพุทธบัญญัติของวินัยนะก็ขอท่านทั้งหลายจงศึกษา พิจารณาการสืบต่อไปว่าการอยู่ป่านั้นประกอบด้วยเหตุผล ดังต่อไปนี้ที่เราจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังสืบต่อไป
ตะวันยอแสงแสงรำไรไกลอัสดง ยามค่ำลงนะอยู่ที่ดง ชายป่า ธุดงเดียวเดินเดียวเปลี่ยวเอกา ยามค่ำสนธยาจะพักกายาที่ไหนกันหนอ โอ้พรหมลิขิตชีวิตช่างแสนลำเค็ญ ต้องบำเพ็ญใช้กรรมที่เคยได้ก่อ ไม่ติดลาภสรรเสริญเยินยอถือธุดงค์13 ข้อแล้วเน้นหนักประจักษ์ใจ โปรดทำบุญใส่บาตรให้หน่อยเถิดนา แล้วจะสวดยะถาสัพพีให้ หากอยู่จบพรหมจรรย์กันวันใด จะกลับมาสอนทำให้ผลบุญทำไว้กับพระธุดงค์ จงโชติช่วงสว่างไสวในสัมปรายภพ หวังประสบพบธรรมนั้นตามประสงค์ แล้วเดินหน้าค้นหาธรรมตามพระพุทธองค์จึงออกเดินธุดงค์ มุ่งตรงต่อพระนิพพาน เมื่อถึงเวลาออกพรรษาแล้วหาเที่ยว ไป องค์เดียวบอกหลวงตาพระอาจารย์ ก้มลงกราบแทบเท้านมัสการพอเสร็จสับฉับพลันจึงออกธุดงค์ในพงไพร เที่ยวออกตกเหนือใต้แล้วไปอีสาน เห็นภูพานอีกเงื้อมผาและถ้ำใหญ่ เจอกระทิงเสือช้างอยู่มากมายตั้งสติทันใดแผ่เมตตาให้ในทันที อยู่วันหนึ่งได้เดินเท้าเข้าป่าช้า ยินเสียงหมาหอนมานึกว่าผี พลางเหลียวซ้ายและขวาไม่เห็นมีครั้นจะโดดเพ่นหนีกลัวเสียศักดิ์ศรีพระธุดงค์ ผีข้างนอกจะหลอนหลอกไม่เป็นไร ผีข้างในสิงใจอย่าลุ่มหลง ดังหลวงตาท่านสอนไว้ให้ปลดปลงจงตั้งจิตให้มั่นคงน้อมสู่องค์แห่งภาวนา หากเป็นเช่นพระโมคคัลลาสารีบุตร ที่สิ้นสุดดับกิเลสสิ้นตัณหา เป็นสาวกแห่งองค์พระศาสดา ในพระศาสนา สัมมาสัมพุทธองค์ หวังรู้จริงเห็นแจ้งแห่งธรรมะ อุตสาหะตามรอยพระอริยสงฆ์เพื่อลบกิเลสออกจากใจจึงไฟธุดงค์ มุ่งปักธงชัยชาญสำราญธรรม ยังไม่รู้ชัดอรรถธรรมชำนะกิเลส จะยังมิเทศสอนใครให้พลาดถลำหากเห็นธรรมเพียบพร้อมจะน้อมนำออกสอนธรรมที่รู้ยิ่งอย่างจริงใจ พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ ให้แนบมโนภาวนาอย่าห่างหาย จดจำคำหลวงตาสอนว่าไว้ เมื่อสิ้นลมล้มไป แล้วใจ จะไปดี ที่เกริ่นกล่าวถึงเรื่องราวของพระธุดงค์ ที่ผ่านประสบขอจบลงแต่เพียงนี้ ขอทุกท่านจงสิ้นโศกโชคทวีเจริญสุขสวัสดีด้วยพรทั้งสี่ประการเธอ
จริตนิสัยของคนนั้น ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ก็ยังมี เหมือนกันคล้ายกัน จะเป็นยุคพุทธกาลยุคปัจจุบันก็ตาม จริตนิสัยคือ ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่ชอบ พลุกพล่าน คลุกคลีอยู่ในหมู่คนหมู่มาก อยากจะปลีกตนออกอยู่เพียงผู้เดียว ลักษณะนี้ จะเป็นคนยุค ที่มีความใหญ่สูง10 กว่าศอกก็ตาม หรือจะเป็นยุคคนเหลืออยู่แค่ศอกกว่าหรือ 2-3 ศอกก็ตาม หรือจะเป็นเหลืออยู่ศอกกว่าก็ตามนะ170 80 เมตร 80 อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นคนเตี้ยคนยุคไหนก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ยังมีเหมือนเดิมคือจิตวิญญาณ จิตนิสัยจริตเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมรักความสงบ อยู่อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มากกว่าที่จะไป นะวุ่นวายกับเรื่องต่างๆ ยิ่งบุคคลที่มีศรัทธาในพรหมจรรย์ หวังจะเจริญสมาธิบำเพ็ญภาวนา ก็ยิ่งจะต้องแสวงหาสถานที่ ที่ว่าเป็นสมถะ ถ้าจริตแบบ นะคนที่มี จริตนิสัยสมถะ หวังบำเพ็ญภาวนา บำเพ็ญเพียรทางจิตเพื่อบรรลุฌานเพื่อเรียนรู้เรื่องฌานอภิญญาก็ตาม หรือจะอย่างจิตน้อมจิตศึกษาเรื่องมรรคผลเพื่อชำระบาปชำระกิเลสของตนก็ตาม ก็ต้องยิ่งแสวงหาที่สถานที่อันเหมาะสมกับจริตของตน เพราะว่าจริตของคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนก็สำเร็จ ทำจากการบำเพ็ญ อยู่กับความทุกข์ยากลำบาก บางคนก็สำเร็จจากการแค่ฟังธรรมอย่างเดียวก็สำเร็จแล้วคนในยุคสมัยพุทธกาล แต่ยุคปัจจุบันนั้นอย่างไรนั้นเราไม่ขอนะรับรองและก็ไม่ ขอการันตีว่ามีอย่างไรแบบไหนมีอยู่หรือไม่เราไม่รับรอง แต่ก็อยู่ที่ดูที่การประพฤติปฏิบัติกันแล้วกัน นะเรื่องจิตใจเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตาม นะปรารถนาที่จะอยู่กับความวิเวกและ ไม่อยากจะมากเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับชีวิต อยากจะชำระจิตชำระกิเลสชำระบาปของตน ให้ออกอยู่ มาอยู่กับความสงบเงียบ อย่างนี้นะอยู่ป่าอยู่ภูผาถ้ำเหว นะไม่มี บุคคลพลุกพล่านวุ่นวาย ก็ปลีกตนออกมาอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ เพื่อออกมาแสวงวิเวกปลีกวิเวกอันเป็นสัปปายะที่จะทำให้พรหมจรรย์นั้นอยู่ได้ สบาย โดยอาศัยธรรมชาติบางส่วนเพื่อสงเคราะห์พรหมจรรย์ของตน
เส้นทางสายนี้เส้นทางสายธรรม ลำบากตรากตรำขัดเกลาพวกเราทุกคน จะไกลจะไกล เดินไปหวังได้ฝึกตน เกิดมาเป็นคน ไม่อดทนหรือจะได้ดี เกิดมาทั้งที ไม่ได้ดีจะสู้ต่อไป ชีวิตของลูกผู้ชายอยู่ได้ให้สมศักดิ์ศรี บวชแล้วเล่าเรียนภาคเพียรหวังจะได้ดี บวชได้บวชดี อดทนฝึกฝนต่อไป ถึงจะยาก ลำบากเพียงไหน ถึงจะตาย ก็ขอให้ตายในธรรม จะยอมลำบากตรากตรำ เพื่อทำทนได้เสมอ จะเจ็บ จะปวดปานใด กับทุกข์ ที่ได้พบเจอ คิดถึงพระธรรมเสมอ อดทนจะสู้ต่อไป หัวใจ ถวายให้แด่พระพุทธองค์ พระผู้ทรง ล้ำเลิศประเสริฐกว่าใคร อีกทั้งพระธรรม พระสงฆ์องค์พระรัตนตรัย ที่พึ่งทางใจ ที่สุดคือพระนิพพาน ถึงจะยาก ลำบากเพียงไหน ถึงจะตาย ก็ขอให้ตายในธรรม จะยอมลำบากตรากตรำ เพื่อทำทนได้เสมอ จะเจ็บ จะปวดปานใด กับทุกข์ที่ได้พบเจอ คิดถึงพระธรรมเสมอ อดทนจะสู้ต่อไป หัวใจ ถวายให้แด่พระพุทธองค์ พระผู้ทรง ล้ำเลิศประเสริฐกว่าใคร อีกทั้งพระธรรม พระสงฆ์องค์พระรัตนตรัย ที่พึ่งทางใจ ที่สุดคือพระนิพพาน ที่พึ่งทางใจ ที่สุด คือพระ นิพพาน